แม่งมีบิงอีก มันติดหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละ โอ้กระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะ อุ้ย อุ้ยถอยดิอย่างนี้ไม่อยู่ดิอย่างนี้ไม่อยู่ดิ เอาดิเอาดิเซียนเหรอเซียนเหรอเซียนกว่าเป็นไงเราเซียนกว่านะโอ้โหทำเซียนจะวิ่งมาชนเรา อะไรอะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ นี่ด้วยนี่ด้วยอะไรของมึงอะโอ้โห มึงด้วยอะมึงด้วยมึงด้วยเลยมึงด้วยเลยไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วเออไม่รอด ดอกนี้ต้องยอมอะถึงกับต้องยอมอะ ขนาดน่ะต้องยอมอะครับผม ผมเลยว่าต้องยอมอะครับเพราะว่าเราเล่นโหดเกินไปอะ
Familiar, you're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Marvel Super War สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Blade นะและก็จัดอันดับนั่นเองทุกคนน่าจะดูจากชื่อคลิปหรือจากหน้าปกน่าจะรู้แล้วว่าผมจะมาเล่นจัดอันดับนะฮะว่าวันนี้ก็ Blade เราก็เคยเล่นมาในหลายรูปแบบแล้วฮะแบบเกรียนๆฮาๆแบบเล่นโหดๆบ้างนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นจัดอันดับตึงๆนะฮะตึงๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Blade จัดอันดับนี้มันจะตึงแค่ไหน ฟาร์มไหมฮะ ผมเลือกเบลดเบลดมาฟาร์มนะฮะ โอเค ฟาร์ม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  ตีธรรมดาจะเร็วที่สุดนะฮะเบลดในการฟาร์มปล่อยดาวกระจายใส่แล้วก็ตีธรรมดานะฮะปล่อยดาวกระจายมันลดเกราะไงทำให้เราตีแรง แต่ถ้าไปมัวไปใช้ skill ช้าผมบอกเลยว่าช้าใช้ได้ฮะเวลาจะกระโดดเข้าอย่างเงี้ยก็ใช้ไป แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยเออมันจะเร็วเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่เวลาจะเข้าเราก็โดดเข้า ฝึกแล้วก็ปล่อย skill แรกแทบจะไม่ต้องใช้เลย ว่ามันมันเบามากอ่ะ มีตรงไหนให้เราไป gank ได้มั่งเนี่ย ไอ้ยะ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  โดนไปเพื่อนกูโดนแทนเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะเหรอเยอะเหรอ
First K O.
นี่ ถอยถอยถอยเพื่อนไม่เอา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  เราอย่าเพิ่งบวกดีกว่า สู้มันไม่ได้ไง First เค โอ อ้าวโดน Ant-Man First เหรอ เฮ้ยทำไมโดน Ant-Man First วะเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ โดนได้ไงอ่ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้ออกของฟาร์มมา โอ้มั่วอีกแก มาจัดอันดับได้ไงวะเนี่ย เล่นมั่วขนาดเนี้ย มึงไม่ได้ออกของฟาร์มฟาร์มมาแล้วมึงมาตีฟาร์มทำไมอ่ะ มันไม่ได้อะไร แล้วมันช้าด้วย โคตรเซ็งเลยอ่ะเจออย่างเงี้ย แก๊งไหนดีวะยังน่าจะไม่ได้แก๊งนะเพราะว่า เพื่อนก็ ยังยืนเลนได้ปกติอยู่นะฮะจากที่ดูนะ <laughs> จากที่กูเห็นนะ เพื่อนบอกปกติก็เฮี้ยแล้ว มึงมาดูเลนดิเนี่ย แต่เลนบนน่าจะไม่ปกติ ฟาร์มไปเรื่อยฮะ ไปแย่งฟาร์มเขาไม่ได้ด้วยเพราะว่า หมามันดุฮะหมามันดุหมาดุ หมาทีมเขาดุมาก ก็รู้จัก step การเล่นฮะเพราะว่าเขาเข้ารู้จักเข้ารู้จักออกนั่นไง โอ้โหโอ้โหมึงก็ถอยมั่งอะเพื่อน แม่งเล่นไม่ถอยเลยไอ้เหี้ย มึงก็ตายห่าอย่างเงี้ย โหอยู่กันสามเลยเหรอ
Close and personal.
โหมันไม่ถอยว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าโดนนะเนี่ย ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม
I felt
ไอสัตว์เอ้ยมีบิงอีก แม่งมีบิงอีก อันตีกูหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละ
Enemy hero has been defeated.
โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะสเต็งแม่งมีบิงอีก ม้าดุเหรอจ๊ะเป็นไงอะเจอเราดุกว่า แต่พี่ดุกว่านะหนู
This is the kind of fight I like.
เอาไงดีวะ เฮ้ยมีมีใครมาเอาตรงนี้เหรอ ไม่มี ไม่มีเราก็เอาไปฮะ แน่ มาป่วนมาป่วน มาป่วนนะจ๊ะ อ่าไม่ได้แดกกูหรอก
Gonna put you in the grave.
โดนโดน โดนโดน เฮ้ย อืมเกือบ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  เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยเกือบตายเกือบตาย เฮ้ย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  มันมาไงวะเมื่อกี้
Watch my back, I'll watch yours.
มันมาไงของมันวะ เกือบตายแล้วเนี่ย ได้รองเท้าแล้วเว้ย เปิดเกาะไหมเพื่อน
Keep on 'em. Don't let 'em breathe.
อ่าเปิดเกาะให้นิดนึงเผื่อจะตาย ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะฮะตอนนี้ผมบอกกันเลยว่าเกมนี้น่าจะตึงน่าดูอะ การบวกกันน่าจะไม่ค่อยได้เห็นอะนี่ไงไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้เห็นกับกับผมนะกับแต่กับคนอื่นเห็นบ่อย เพราะกูไม่ ค่อยบวก
I like to get up close and personal.
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เลือดไม่เต็มไม่อยากบวกเท่าไหร่อ่ะ ขวยอะไรล่ะขวยอะไรล่ะฮะ พอข่มขู่มันแค่นี้พอ
Do I look scared to you?
อุ้ย อุ้ย ถอยดิ อย่างนี้ไม่อยู่ดิ อย่างนี้ไม่อยู่ดิ ดิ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  เอาดิเอาดิเซียนเหรอเซียนเหรอเซียนกว่าเป็นไงเราเซียนกว่านะ โอ้โหทำเซียนจะวิ่งมาชนเรา ไม่ได้หรอกไอ้น้อง step มันคนละคนละชั้นกัน นะ step เรามันมันต่างกันเกินไปแล้ว ต้องเสียใจด้วยที่ฆ่าเราไม่ได้ ดันไปเพื่อน
Time for a little bloodletting.
ดันไปให้แตกนะให้แตกเดี๋ยวบนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อน บนก็ต้องทำใจเพราะว่ากูขี้เกียจวิ่งไปมันไกลอะ จึกนี่ เฮ้ยเป็นไงสะดุ้งสะดุ้งไงถึงกับบิง ถึงกับ blink เฮ้ยไอ้นี่ขี้เกียจขี้เกียจเอามันอะคือมันมันมัน มี skill หนีเยอะ
Watch my back, I'll watch yours.
มันน่าน่าจะเล่นพิวด้วยแหละ ดูแล้วเนี่ย ไหวไหมบนไหวอยู่แหละ โหยเหี้ย
Keep on 'em.
อะไร อะไรอะไร
Don't let 'em breathe.
อะไรอะไร
An enemy turret has been destroyed.
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรฮะโอ้วิ่งหมดก่อนนะจะวิ่งมาใส่เราจะวิ่งมาชนเราวิ่งหมดก่อน เสียใจด้วยนะจ๊ะ <laughs> กะ skill ไม่ดีไง แล้วเรามันคนละระดับกัน
An enemy hero has been defeated.
เรามันคนละระดับกันพูดแล้วไม่มีกลับคำโอ้
I like to get up close personal.
ดันให้แตกเซ่เพื่อน มันเลนว่างๆอยู่เนี่ย เอาดิ
Gonna put you in the grave.
ไอสัตว์อ่ะดิอ่ะกูฟาร์มป่ามึงเอาดิอ่ะ แม่งกูไม่ได้อีกอ่ะ มึงไม่ต้องฟาร์มอ่ะ บอกแล้วเราผิวกว่าเราผิวกว่ามันจะจับเราง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ย
Attack.
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ฮะ สามสองหนึ่ง อุ้ยไปบนหมดแล้วว่ะ ต้องรีบตีตัวนี้ให้ตายฮะเพื่อนเราจะได้พลังโจมตีเพิ่ม เผื่อมีพลิกเกมได้ ไปแล้ว พอใจแค่นั้นแหละ มันจะเปิดทำเหี้ยอะไรนักหนาอันติเนี่ยเปิดแล้วกูก็วิ่งหนีได้ตลอด อะไร
Time for a little
อะไรมึงอะอะไรมึงอะ
bloodletting.
อะไรมึงอะ อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ
Victory streak.
นี่ด้วยนี่ด้วยอะไรของมึงอะโอ้โห มึงด้วยอะมึงด้วย
Rampage.
มึงด้วยเลยมึงด้วยเลยไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว เออเฮ้อไม่รอดหรอก
My back, I want yours.
เป็นไง
An enemy turret has been destroyed.
ดอกนี้ต้องยอมอะถึงกับต้องยอมอะ
Assemble. An enemy hero has been defeated.
ขนาด น่ะ ต้องยอมอะครับผม บอกเลยว่าต้องยอมอะครับเพราะว่าเราเล่นโหดเกินไปอะ คือเขาดูแล้วแบบไอ้เคี้ยนี่โหดเป็นไง จะเลื่อนแล้วจะเลื่อนแรงแล้วอีกอีกอีกสี่ดาวอะอีกสี่ดาวเลื่อนอีกสี่ครั้งผมก็จะอัพแรงแล้ว ผมจะมาจริงจังกับแรงแล้วฮะตอนนี้เพราะปกติไม่ค่อยไม่ไงโอ้ โห
No one comes to see me
ดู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 กี่นาทีเนี่ยเกมเนี้ยโอ้โห
unless they need something.
ดูฮะ เย็ดเค ฉายาหนึ่งสองสามสี่ห้าฉายาฮะเบลดอยู่สูงกว่าระดับเดียวกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดเคโคตรโหดเลยบอกเลยเขาบอกว่าเราโหดมากอะไรประมาณนั้นแหละแต่ที่ผมเข้าใจ สิบเจ็ดจุดหก โอ้โหเป็นคะแนนที่ผมได้เยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วละมั้งเนี่ยสิบเจ็ดหรือหรือหรือเคยมีเยอะกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันละเออนะแต่ เก้านาทีไม่ถึงสิบนาทีฮะแรงฮะคือมีเราฆ่าอยู่คนเดียวหลักๆไปแล้วบ๊ายบาย